ที่สวนผมเนี่ยในช่วงหน้าแล้งเนี่ยดินจะร้อนมากเพราะว่ามันเป็นสภาพดินปนทราย ความร้อนของดินเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ยตายไปหลายต้น ทรายที่ร้อนเนี่ยรากพืชก็จะถูกทำลาย และเนื้อเยื่อบริเวณลำต้นก็จะถูกความร้อนทำลายได้ ผมก็มีวิธีการแก้ไขเหมือนกัน วิธีการแก้ไขของผมเนี่ยคือใช้ฟางคลุมดินบริเวณรอบๆต้นไม้ ก็จะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยพอที่จะเจริญเติบโตไปได้ ผมเองใช้ทั้งสองอย่าง ก็คือใช้ผ้าคลุมดินควบคู่ไปกับการใช้ฟางคลุมดินด้วย แต่ถ้าไม่มีผ้าคลุมดินก็สามารถใช้ฟางคลุมอย่างเดียวก็ได้ ข้อดีของการคลุมก็คือฟางเนี่ยจะช่วยควบคุมความชุ่มชื้น เวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ยดินก็จะมีการกักเก็บน้ำได้ดี ไม่ระเหยได้ง่าย ในช่วงกลางวันที่มีแดดส่องเต็มที่เนี่ยก็ยังรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็ความเย็นเอาไว้ได้ ถ้าไม่มีฟางคลุมเนี่ยก็จะทำให้น้ำระเหยได้เร็ว แล้วก็ดินจะแห้ง พืชก็จะขาดน้ำความร้อนก็จะลวกเซลล์ของพืชได้ ตัวฟางคลุมดินที่เราคลุมเอาไว้เนี่ยจะทำให้กักเก็บความชุ่มชื้น ดินจะมีความอ่อนนุ่ม ถ้าดินยังมีความอ่อนนุ่ม และมีความชุ่มชื้นอยู่เนี่ยก็จะทำให้รากพืชเจริญเติบโตได้ พืชก็ยังงอกงามต่อไปได้ ความชื้นใต้ดินบริเวณที่เราคลุมฟางเอาไว้เนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เช่นจิ้งหรีดหรือว่าไส้เดือน ซึ่งจะมีอยู่จำนวนมากพอสมควร สัตว์ที่อยู่อาศัยนี้เนี่ยก็จะขับถ่ายมูลออกมา มูลของสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นอาหารที่ดีของพืชอีกอย่างหนึ่ง ฟางที่เราใช้คลุมดินเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปฟางก็จะมีการย่อยสลาย ตัวฟางเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดี ในฟางข้าวเนี่ยจะเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี ซึ่งมีทั้งแคลเซียม ฟอสฟอรัส ไนโตรเจน เมื่อกลายเป็นปุ๋ยก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรง และทนต่อศัตรูพืช ฟางหนึ่งส่วนเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับมูลวัวถึง สิบ ส่วน นอกจากนี้ฟางยังช่วยในการปรับโครงสร้างของดินที่เป็นกรดเป็นด่าง ให้กลับมาเป็นสภาพที่สมดุล ช่วยสร้างดินให้พร้อมในการเพาะปลูก อีกทั้งยังช่วยประหยัดน้ำเวลาเรารดน้ำต้นไม้ ฟางที่คลุมดินเนี่ยจะช่วยสร้างที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรกับพืช พวกไส้เดือนจิ้งหรีด ซึ่งแมลงเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยควบคุมแมลงที่เป็นศัตรูพืชไม่ให้เกิดการระบาด เราจะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีมากนัก นี่คือเหตุผลในการใช้ฟางคลุมดิน หรือคลุมแปลงเพาะปลูก แต่การคลุมก็ต้องระวังพื้นที่ของเรานิดนึงนะครับ ถ้าพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการถูกไฟไหม้ หรือไฟที่ลามมาได้ง่าย ๆ ก็ต้องหาทางป้องกัน หรืออาจจะไม่แนะนำให้ใช้ฟางคลุม แต่ถ้าจะคลุมก็หาทางป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับและไม่ควรคลุมฟางชิดบริเวณโคนต้นมากเกินไป เพราะเราควรที่จะให้โคนต้นไม้เนี่ยถูกกับแสงแดดด้วย เพราะแสงแดดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืชด้วย อย่าคลุมจนมิดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ